สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ วันนี้เราจะเป็นติวเตอร์ สอนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ เริ่มจากสอนอักษรญี่ปุ่นกันก่อน เราเราต้องเราต้องรู้จักอักษรญี่ปุ่นกันก่อนนะคะ ตัวอักษรญี่ปุ่นมีสี่ประเภทนะคะ หนึ่ง hiragana เป็นคำอ่านภาษาญี่ปุ่นหรือใช้แสดงเสียงในภาษาญี่ปุ่น มีทั้งหมด สี่สิบหก ตัว สอง Katakana ใช้เขียนทับศัพท์ในภาษาต่างประเทศ มีทั้งหมด สี่สิบหก ตัว สาม คันจิ เป็นอักษรจีน ออกเสียงญี่ปุ่น นิยมใช้ในชีวิตประจำวัน สองพัน ตัว ที่ใช้แสดงความหมายในหนึ่งตัว มีคำอ่านมากกว่าหนึ่งเสียง และมีหลายความหมาย สี่ โรมันจิ เช่น อักษรอังกฤษแต่ออกเสียงญี่ปุ่น เช่น Kimi Fukuyume นะคะ ต่อไปจะเป็นเป็นการลากเส้นตัวอักษรนะคะ สำหรับการลากเส้นตัวอักษรจะลากจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ เช่น ซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะ ซ้ายไปขวาบนลงล่าง นี่นะคะ อ่ะ ลักษณะปลายเส้นต่างๆ จะมีเส้นหยุดเรียกว่าโทเมะนะคะ สอง เส้นปล่อยชายฮะไล สาม เส้นตวัดฮะเนะนะคะ อันนี้คือลักษณะเส้นหยุดนะคะ เส้นหยุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นหยุด เส้นหยุด ก็หยุดเฉยๆนะคะ ไม่ทำอะไรก็หยุดเป็นขีดๆนะคะ ต่อไปเส้นปล่อยชายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเส้นปล่อยชาย แล้วก็นี่นะคะปล่อย ต่อไปเส้นตวัดนะคะ นี่คือเส้นตวัด แต่ตรงนี้คือเส้นหยุดนะคะ นี่คือเส้นตวัดนะคะ ก็ตวัดจำง่ายๆคือเส้นแหลมๆงอขึ้นไปข้างบนนะคะ หรืออย่างนี้นะคะ ตวัดนะคะ ต่อไปเราก็มาดูhiragana chart กันนะคะ เอาล่ะ เราจะอ่านออกเสียงให้ฟังนะคะ ตัวนี้ตัวอักษร hiragana chart เริ่มด้วยวรรคอะนะคะ อะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ ชิ สึ เซ โซ ทะ ชิ สึ เท โท นะ นิ นุ เน โนะ ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ มะ มิ มุ เม โมะ ยะ ยุ โย ละ ลิ ลึ เร โร วะ โปะ อึน นะคะ วรรคอะนะคะ จะเป็นวรรคของสระนะคะ ก็เหมือนภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ วรรคอะ ต่อไปพยัญชนะนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่วรรคคะ คะ สะ หะ นะ หะ มะ ยะ ละ นะคะ วะ นะคะ นี่คือวรรคสระ วรรคพยัญชนะนะคะ ตัวนี้ตัวอึ้นนะคะ จะเป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนตัวนี้จะใช้ในประโยคนะคะ จะเป็นคำช่วยนะคะ จะอ่านว่าโอนะคะ โอ และสามตัวนี้จะเป็นยะยุโยเล็กนะคะ ใช้สำหรับออกเสียงควบนะคะ เป็นอักษรควบนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ จะเป็นสื่อเล็กนะคะ มีทั้งสื่อใหญ่กับสื่อเล็ก แต่ถ้าสื่อเล็กจะออกเสียงเป็นเสียงกักนะคะ อ่ะ อันนี้เราคร่าวๆก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาการทวนการเขียนวรรคอะกันนะคะ วรรคอะ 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 นี่นะคะ วรรคอะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นหยุดนะคะ ขีดแบบนี้นะคะ อ่านี่นะคะ เส้นที่สองก็บนลงล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่สามนี่นะคะ เขียนไปก็เขียนก็เขียนปุ๊บก็บอกว่าอะ เพื่อให้จำง่ายนะคะ อักษรตัวนี้คืออะนะคะ ต่อไปอีนะคะ เส้นที่หนึ่งของอีก็จะเป็นเส้นตวัดนะคะ อี เส้นที่สองคือเส้นหยุดนะคะ ก็คัดไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอี อี อี เขียนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปอุนะคะ ของอุก็จะเป็นเส้นเส้นแรกก็เส้นหยุดนะคะ เส้นที่สองคือเส้นปล่อย นี่นะคะ เขียน ต่อไปเอะนะคะ เส้นแรกก็คือเส้นหยุด เส้นที่สองก็เหมือนตัว แซด เลยนะคะ ลากอย่างนี้ตามนี้ค่ะ พอเขียนเสร็จก็พูดเหมือนว่าเอนะคะ จะได้ฝึกความจำไปด้วยนะคะ ต่อไปตัวโอนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ขีดขึ้นมาขีดแบบนี้นะคะ เส้นที่สอง ลากแบบนี้นะคะ เส้นที่สามหยุดนะคะ นี่นะคะ ตัวโอของเรานะคะ ใน ในลายมือเรานะคะ อ่า อ่า โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับวรรคะคิชิคุเคียวนะคะ วรรคต่างๆนะคะ ถ้าคลิปหน้า อืม มันใช้เวลาไม่ ไม่ถึงสิบนาที แล้วก็จะได้ ก็จะได้อาจจะเรียนครบทุกตัวอักษรค่ะ อาจจะนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะว่ามันถึงหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการรับชมและชี้แนะด้วยนะคะ ว่าเราสอนเป็นไงบ้างนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังฝึกสอนนะคะ เผื่ออนาคตได้เป็นครูสอนญี่ปุ่นกับเขาบ้างนะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ อาริกาโตไซมัสค่ะ สวัสดีค่ะ